สวัสดีครับ FC สาวน้อย FC ลามอิงมาถึงแล้วครับพี่น้อง ไป เบิ่งบรรยากาศนะครับพี่น้องทางในว่าเวทีแล้วยัง เรียบร้อยยังไปเบิ่งก่อนครับพี่น้องโอ้ยแสงแดดจ้าครับพี่น้อง โอ้สุดยอด ไปเบิ่งข้างในก่อน ว่าเป็นจังไดเวทีสองเวทีแล้วยังครับพี่น้อง อีกเวทีหนึ่งอ่ะ เวทีหนึ่งเรียบร้อยแล้วครับพี่น้องเหลือเวทีสองสาวน้อยลำเพลินโชว์ยั่งครับพี่น้อง แต่ก็คิดว่า มันก็ตั้งเซตก่อนอยู่แล้วครับพี่น้องเนาะดีเวลามันก็ นี่แหละซอยกันครับพี่น้อง ผมเชื่อว่าเดี๋ยวก็เซตครับพี่น้อง ถึงจะใช้เวลาก็ มันก็บ่เกินมัน ฝีมือของคนเนาะครับพี่น้องมันตั้งแล้ว เนี่ยสาวน้อย เพชรบ้านแพงก็เรียบร้อยก็โอ้ไปหลายเปอร์เซ็นต์แล้วครับพี่น้อง 70-80% แล้ว นี่แหละครับพี่น้อง 70-80% แล้วครับพี่น้องสาวน้อย วงหนึ่งครับพี่น้องวงสองก็ ยังบ่ทันมีจอไม่ยังครับพี่น้องแต่ขึ้นแล้วครับพี่น้อง ก็คิดว่าเดี๋ยวรถยกมากกับแป๊บเดียวครับพี่น้อง นี่แหละ ไผบ่ทันเตรียมโตออกมาก็พาเตรียมโตออกมาเด้อครับพี่น้องเด้อสองวงปะทะกัน โอ้ยอยู่หม่องใดเนาะครับพี่น้องสองวงนี่จะสิเหมาะ จอด เห็นเขาบอกบัตรคือสิเพิ่มเป็น270แม่นบ่ครับพี่น้องเห็นบอดโจลงไว้ในนั้นบอกว่าเพิ่ม70 บาทก็บ่แน่ใจว่าแม่นบ่อันนี้ผมก็บ่ทันแน่ใจเด้อครับพี่น้องเด้อ เป็นแต่บอดโจโพสต์ไว้ว่า200เพิ่ม70นี่นะครับพี่น้องก็ถ้าเบิ่งก็ครับพี่น้อง ก็มาเบิ่งตอนนี้บัตรมันบ่ทันติดนะครับพี่น้องก็ถ้าเบิ่งคิดว่าประมาณนั้นนะครับพี่น้องคงสิบ่ซอใดครับพี่น้องมื้อนี้เพราะว่าสองวงครับพี่น้องสองวงมันก็ต้องใส่เงินคือกันจ้างคือกันเนาะเพราะว่านักหมอลำมันหลายคนนะครับพี่น้องตั้ง500กว่าชีวิตบ้างนะ300หรือ500นะครับพี่น้องสองวงเนี่ยมันหลายอยู่แล้วครับพี่น้อง ก็ยังว่าค่าใช้จ่ายก็ต้องจ่ายเนาะพี่น้องเนาะ มันก็ต้องมีนะครับพี่น้อง ก็ ไผบ่ทัน เตรียมโตก็เผาเตรียมโตเผามานะครับมื้อนี้ผมเชื่อว่าอาญะแค่รับพี่น้องแต่พื้นที่บ่ต้องห่วงครับมื้อนี้พื้นที่กว้างแห้งครับพี่น้องพื้นที่กว้างแห้งมื้อนี้ พื้นที่กว้างแห้ง เฮ็ดให้กว้างกว่าเก่าครับพี่น้องกว้างกว่าสุเทือที่มานะครับพี่น้องเพราะว่าข้างหลังก็ขยายออกไปอีกครับพี่น้องเนี่ยสังเกตมองนี่ปกติแล้วมันถึงแค่มองเสานี่ครับพี่น้องถึงแค่เสานี่ ถึงแค่เสาเนี่ยปกติถึงแค่นี้นอกนั้นก็เป็นที่จอดรถแต่กลายเป็นว่ามื้อนี้เข้าข้างในเลยครับพี่น้อง อีหลามาแล้วอีหลามาแล้ว อีหลามาแล้วครับพี่น้องอีหลามาแล้ว แมนแท้เลยครับนี่แหละครับพี่น้อง ผมก็เลยแวะเข้ามาหาเบิ่งบรรยากาศก่อนครับพี่น้องเนาะจังใดก็ได้ แวะมาแล้วส่งของเรียบร้อยแล้วครับพี่น้องได้แวะเข้ามาแล้วก็เลยมาเบิ่งบรรยากาศชมบรรยากาศเย็นๆ ถ้านั่นก็มาแล้วครับพี่น้องเขามานํกันเลยครับพี่น้องทีมงาน พอหักไม่หักมาพร้อมกันครับครับเพราะว่ามากับ ไอ้นั่นครับพี่น้อง มาพร้อมกันเลยสอง ขั้นกับ ยังนะผมก็เริ่มซื้อไว้เนาะ มาแล้วครับพี่น้องรถจอดนู่นแล้วจอดนู่นว่าท่านเข่ามากครับพี่น้องนั่นแหละอีหลาก็คงว่าท่านลงเนาะครับพี่น้องมันฮ้อน มันฮ้อนครับพี่น้องยังแดดยังฮ้อนอยู่มันว่ามีหมองพักกันแล้ว แต่ละคนก็มาแล้วครับพี่น้องตามกันมาเรื่อยๆตามกันมาครับพี่น้อง คิดว่าเดี๋ยวก็คงสิมาหลายครับตอนทีมงานพอหักไม่หักทุกคนครับพี่น้องFC สาวหน่อยก็คิดว่าทุกคนก็เตรียมตัวพร้อมอยู่แล้วครับพี่น้องนะจังใดก็ถ้าเบิ่งเด้อครับพี่น้องว่า สิแล้วจักโมง ก็เชื่อว่าเดี๋ยวก็บ่โดนแล้วครับพี่น้องเพราะว่าซอยกันหลายคนเนาะปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บมันมีเครื่องมือทันสมัยนะยกขึ้นเอา ใส่เครื่องมือยกเอามันก็เลยง่ายมันก็คงสิเซ็ต เร็วอยู่ดอก เนี่ยส่วนอีหลาก็ยังจอดอยู่พุ่นครับพี่น้องรถอีหลาก็บ่ทันเข้านี่เบิ่งบรรยากาศไฟเฟยบ่ทันนั่นน่ะเด้อครับพี่น้องเพราะว่าบ่ทันค่ำ เดี๋ยวค่ำๆก็คงสิโอเค ขนาดนี้พอดีครับพี่น้องบ่ต้องยาวหลายสุดเทื่อยาวหลายว่าล่ะมันบ่ไอ้นั่น ประมาณนี้แหละกำลังหนาหักหนางามเลยครับพี่น้องกำลังหนาหักสุดเทื่อออกยาวอันนี้กำลังงามเลยครับพี่น้องบ่ต้องยาวหลายคือว่าแหละครับพี่น้องคันยาวหลายมันก็ พื้นที่มันกินพื้นที่เลยครับพี่น้อง แต่คันต่างจังหวัดก็คือว่าแหละครับพี่น้องต่างจังหวัดก็พร้อมพอดีแล้วครับพี่น้อง ต่างจังหวัดก็พร้อมพอดีละวันนี้ละมาแล้วอีละมาอยู่พุ่นละ อู้ไกลๆเนี่ย มาถึงแล้วครับพี่น้อง กำลังเข้ามากัน ตัวหน่อยอาริสก็มาแล้วอาริสคนแรก อาริสยางมาคนแรกแล้วครับพี่น้องอาริสยางมาคนแรกเลย โอ้ยฮ้อน เร็วเร็วเร็วฮ้อนฮ้อน <laughs> มาเข่านี้แล้ว ฮ้อน <laughs> บ่ย่านแดดเลยตัวน้อย <laughs> ตัวน้อยครับพี่น้องแลนค่ะแลนตามแม่ตามพ่อไว้ครับพี่น้อง ก็คือมาแล้วก็ พอ เสียนนท์ว่ามาบ่าย 3เนาะอีหลาเลยเผามานำ อีหลาก็มาถึงแล้วครับพี่น้องนี่ก็เวลานี่ก็จักโมงครับพี่น้องอ่ะ เดี๋ยวลองเบิ่งนาฬิกาก่อนโอ้ยเบิ่งบ่ได้พี่น้องเอ้ยกำลังถ่ายอยู่เลยเบิ่งบ่ได้ว่าจักโมงแล้ว จังไดก็ฝากติดตามในเด้อครับพี่น้องช่องแท็กซี่หลงทาง Channel อันนี้ก็ผมสิลงนี่ก็จักสิลงได้หรือบ่เนี่ยจะช็อตแรกเนี่ยเดี๋ยวสิลงช็อตแรกจักสิลงได้บ่เบ้อ จังไดก็สิ ลงอยู่แล้วล่ะครับคลิปนี้เดี๋ยวลงให้ติดตามฟ้าวมาเด้อครับพี่น้อง สองวงปะทะกันครับมื้อนี้วงหนึ่งกับวงสองครับเนี่ยวงหนึ่งเรียบร้อยแล้วครับพี่น้องวงสอง กำลังขึ้นโค้งสูงแล้วครับพี่น้อง ก็เดี๋ยวก็คงสิไล่เลี่ยกันนะครับพี่น้องอันนี้ไปหลายแล้วอันนี้จักเปอร์เซ็นต์แล้วเนี่ยนี่ 80% แล้วอันพุ่นยังประมาณอยู่ 60% ครับพี่น้อง 60-70% เดี๋ยวก็คิดว่าคงสิแล้วคือกันละครับพี่น้อง จังใดก็ ถ้าเบิ่งครับพี่น้องว่าเดี๋ยวก็คงซอยกันครับพี่น้องเพราะว่าเรามีหลายคน เดี๋ยวซอยกันเพราะว่ามันเป็นทีมงานจากหม่องเดียวกันเนาะ ก็คงไปแล้วก่อนแนวก็หันมันบ่ทันแล้วก็คงสิไปซอยกันนะครับพี่น้องเนาะ นี่ละบรรยากาศมื้อนี้ครับพี่น้อง ก็ ตรงนี้ก็มันมี เนี่ย รถ ทางด่วนมาพอดีเนาะที่จอดเบิ่งสุเทือละ <laughs> มื้อนี้ก็ถ้าเบิ่งว่ารถสิมาจอดบ่เพราะว่าปะทะกันสองวงเลยมื้อนี้ สุดคักครับพี่น้องสุดคักมื้อนี้บอสโจจัดให้ บอสโจจัดให้ยังคักเลยครับมื้อนี้สองวงครับสาวน้อยลำเพิ่นโชว์สาวน้อยเพชรบ้านแพงครับน้อง ก็จังใดก็พาวมาเด้อครับพี่น้องใครว่าท่านมาก็พาวมาเด้อครับพี่น้องเดี๋ยวก็ คิดว่ามื้อนี้สีม่วนแท้ สองวงปะทะกันเนี่ยสุดแท้ครับพี่น้องคือในงานบ้านอีหลาครับพี่น้องคืองานบ้านอีหลาสองวงนะครับพี่น้องจังใดก็ฝากติดตามในเด้อครับพี่น้องแท็กซี่หลงทาง Channel ฝากติดตามติดเบิ้งติด ฝาก กดไลค์กดแชร์ให้แน่ครับพี่น้องมื้อนี้คลิปนี้ก็ขอจบแค่นี้เด้อครับพี่น้องหวัดดีครับ